ครับผม มื้อนี้ผมกะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ต้นไม้อีกนะครับเนาะ มาเก็บตกต้นที่ยังบ่ทันได้ใส่ ต้นที่เฮาใส่บ่ทันหมดนะครับ เดี๋ยวผมกะสิเอามาใส่เรื่อยๆนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วกะสิรดน้ำนำนะครับ กะสิมาทุกมื้อแล้วครับ มารดน้ำทุกมื้อแหละช่วงนี้เนาะ จนกว่าว่ามันสิตั้งตัวได้ จนกว่าว่ามันสิใหญ่จนซอยเจ้าของได้เนาะครับเนาะ กะสิมาซอยมัน กะสิมาซอยต้นไม้มัน ซอยรดน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคิดไปทางในโลกจินตนาการ สมมุติว่าถ้าต้นไม้มันมีชีวิตมีความรู้สึก รู้จักว่าเฮาเป็นผู้มารดน้ำซอยชีวิตมันช่วงที่ยังบ่ทันได้ใหญ่นี่ก็คงสิดีนะครับเนาะ ยามเห็นเฮามานาผ่านมานาจั่งซี้กะ ถ้ามันสื่อสารกับต้นไม้กันเองได้ มันกะสิบอกกันอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ว่า โอ้ ผู้นี้ล่ะมาซอยรดน้ำเฮา มาซอยช่วงที่เฮายังบ่ทันแข็งแรง ยังบ่ทันได้ตั้งตัวได้ ผมก็คิดว่าต้นไม้ก็สิคุยกัน บอกกันอยู่ดอกเนาะครับเนาะ <laughs> ก็เว้าไปเล่นๆเนาะครับเนาะ ใส่จินตนาการไปนำนะครับ ก็เป็นการคิดไปในโลกแห่งจินตนาการนะครับ ซึ่งก็เป็นในมุมที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นมุมที่ดีนะครับ บ่ได้เสียหายหยัง ก็คิดไปเล่นๆนะครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ